นาคครึ่งคนครึ่งงู เทพแห่งน้ำ เจ้าแห่งอสรพิษ นาคคืองูใหญ่มีหงอน ลำตัวเต็มไปด้วยเกล็ดสี มีทั้งสีแดง สีเขียว สีดำ บ้างก็มีเจ็ดสี และมีจำนวนเศียรที่แตกต่างกันไป นาคที่มาจากตระกูลธรรมดาจะมีเศียรเดียว แต่หากเป็นนาคจากตระกูลชั้นสูงขึ้นไปจะมีสามเศียร ห้าเศียรหรือเจ็ดเศียร พวกนาคอาศัยอยู่ในเมืองบาดาล ซึ่งเต็มไปด้วยอัญมณี ทองคำ และของมีค่าต่างๆ นาคเพศหญิงเรียกว่านาคี นาคที่เป็นหัวหน้าเรียกว่าพญานาค สำหรับชาวไทยถือว่านาคเป็นเทพแห่งน้ำ มีพลังอำนาจน่าเกรงขาม เป็นผู้พิทักษ์สัตว์น้ำ และของมีค่าในแหล่งน้ำ เช่น ลำธาร แม่น้ำ ทะเล มหาสมุทร และในถ้ำ นอกจากนี้ยังเชื่อว่านาคสามารถควบคุมลมฟ้าอากาศ ให้ฝนตกตามต้องการได้ ชาวไทยจึงมีพิธีบวงสรวงขอฝนจากพญานาคยามที่เกิดน้ำแล้ง นาคไม่ได้มีความคิดมุ่งร้ายหรือเป็นศัตรูกับมนุษย์ แต่ตัวมันมีพิษร้ายแรงที่เป็นอันตรายกับมนุษย์และสัตว์ มีตำนานเล่าขานกันว่า แต่เดิมสัตว์มีพิษจำพวก งู ตะขาบ แมงป่อง คางคก ไม่มีพิษ แต่พวกมันได้กินพิษที่นาคคายทิ้งไว้ตามริมแม่น้ำโขง จึงกลายเป็นสัตว์มีพิษอย่างทุกวันนี้ จะเรียกว่าเป็นเจ้าแห่งอสรพิษก็ไม่ผิดนัก นาคสามารถแบ่งตามลักษณะภายนอกได้สามประเภท คือ หนึ่ง เป็นงู สอง เป็นมนุษย์มีงูที่ศีรษะ และ สาม ครึ่งงูครึ่งมนุษย์ และสามารถแบ่งตามลักษณะของการเกิดได้อีกสี่ประเภท คือ หนึ่ง เกิดแล้วโตทันที เป็นการถือกำเนิดจากบุญบารมี มีอำนาจมากกว่านาคที่เกิดจากประเภทอื่นๆ เทียบเท่ากับพวกเทวดา สอง เกิดจากสิ่งหมักหมม เช่น เกิดจากต้นไม้ดอกไม้ในน้ำที่สกปรก ที่ชื้นแฉะหรือเชื้อรา สาม เกิดจากไข่ เหมือนกับงูทั่วไป นาคประเภทนี้จะมีพิษร้ายกาจ แต่จะอยู่ในรูปลักษณ์ของงู สี่ เกิดจากครรภ์เหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีพลังอำนาจมากน้อย ตามแต่บุญกรรมที่ได้สั่งสมมา นาคมีความสามารถในการแปลงกายเป็นมนุษย์ หรือที่เรียกว่าเนรมิตตน แต่ก็จะมีข้อจำกัดบางอย่าง เช่น นาคที่เกิดบนบก สามารถเนรมิตตนได้เฉพาะบนบก นาคที่เกิดในน้ำ สามารถเนรมิตตนเฉพาะในน้ำ แต่นาคทุกประเภทไม่สามารถเนรมิตตน ตอนที่เกิดลอกคราบ นอนหลับ ผสมพันธุ์ และตายได้ นาคมีความเกี่ยวข้องในเรื่องเล่าทางศาสนาหลายเรื่อง เช่น ตอนที่พระพุทธเจ้าเสวยวิมุตติสุข อยู่ใต้ต้นไม้เจ็ดวัน มีฝนตกพรำและลมหนาว ตอนนั้นนาคชื่อมุจลินได้แผ่พังพานและขดตัวรอบพระพุทธเจ้าเจ็ดรอบ เพื่อบังฝน ลม แดด และป้องกันอันตรายจากสัตว์มีพิษต่างๆ หลังจากฝนหยุดแล้วมันก็คลายตัวออก แปลงกายเป็นชายหนุ่มที่เฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยความเลื่อมใส และอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือนาคที่ได้ฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า แล้วเกิดศรัทธาอย่างแรงกล้า จึงแปลงกายเป็นมนุษย์เพื่อขอบวช แต่ภายหลัง ยามที่นาคนอนหลับแล้ว เผยตัวตนที่แท้จริง ก็ถูกพระรูปอื่นเห็นแล้วนำไปแจ้งพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงให้สึก แล้วบอกว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่สามารถบวชได้ นาคได้ฟังดังนั้นก็เสียใจ แต่ก็ขอร้องว่า แม้จะบวชไม่ได้ แต่หากมีผู้ใดบวชในอนาคต ขอให้เรียกคนที่เตรียมตัวบวชว่า นาค เงือกงู หรือมกร สัตว์หิมพานต์ ครึ่งสัตว์บกครึ่งสัตว์น้ำ เงือกงูหรือมกร เป็นสิ่งมีชีวิตในทะเล อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ มีลักษณะเหมือนสัตว์หลายตัวผสมกัน โดยมีลำตัวยาวเหมือนพญานาค มีฟันแหลมคมเหมือนจระเข้ โดยทั่วไปจะมีร่างกายส่วนบนเป็นสัตว์บก และมีร่างกายส่วนล่างเป็นสัตว์น้ำ เช่น ช้าง จระเข้ หรือกวางผสมกับหางปลา แมวน้ำ บางครั้งก็มีหางเหมือนนกยูง บางพื้นที่เรียกมกรว่าตัวสำรอก เพราะในงานศิลปะ มกรมักจะคายหรือสำรอกสิ่งต่างๆออกมาจากปากเสมอ เช่น ตัวนาค หรือพวงมาลัย บางพื้นที่ก็มองว่ามกรเป็นเหมือนมังกร สำหรับชาวอินเดียถือว่ามกรเป็นสัตว์นำโชค เพราะเชื่อว่ามกรจะคายความอุดมสมบูรณ์ออกมาจากปาก และอะไรก็ตามที่เป็นความอุดมสมบูรณ์ มักจะใช้สัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับน้ำและช้าง มกรของชาวอินเดียจึงปรากฏในรูปร่างของช้าง ส่วนของไทยจะมีรูปร่างเหมือนงูผสมจระเข้มากกว่า มกรมีหน้าที่เฝ้าอยู่ตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนาและทางเข้าเขาพระสุเมรุ เพื่อป้องกันไม่ให้มนุษย์หลงเข้าไปรบกวนเหล่าเทวดา และผู้วิเศษที่อาศัยอยู่ในนั้น นอกจากนี้มันยังเป็นสัตว์พาหนะของพระแม่คงคา และพระวรุณ เทพแห่งทะเลและสายฝน ทำให้ผู้คนบูชามกรในพิธีขอฝน และถือได้ว่าเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญอย่างมากต่อการดำรงชีวิต ตำนานเล่าว่า มกรเป็นสัตว์ที่มีความดุร้าย และมีความริษยาพญานาคอย่างมาก เพราะว่าพญานาคมีส่วนสำคัญในทางพุทธศาสนา ในขณะที่มันไม่มี มกรจึงไปท้าสู้กับพญานาค แต่เพราะพญานาคไม่อยากต่อสู้ให้คนรอบข้างเดือดร้อนไปด้วย จึงเสนอวิธีว่าหากมกรสามารถกลืนพญานาคได้ทั้งตัว ก็จะถือว่ามกรชนะ มกรรับคำท้าและอาปากกลืนพญานาคเข้าไปเรื่อยๆ จนเหลือเพียงส่วนหัวที่ไม่สามารถกลืนได้ เพราะพญานาคได้แผลงเศียรออกมาจนมีสามเศียร แต่มกรก็ยังไม่ยอมแพ้ มันอาปากให้กว้างขึ้นอีก เมื่อเห็นดังนั้นพญานาคก็แผลงเศียรจนเพิ่มขึ้นเป็นเจ็ดเศียร ซึ่งมกรไม่สามารถกลืนได้ จำต้องยอมแพ้แล้วคายพญานาคออกมา ซึ่งตรงนี้มีการตีความหมายว่า มกรคือตัวแทนของสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ที่พยายามกลืนกินพญานาค ที่เป็นตัวแทนของความดี และบทสรุปสุดท้ายก็คือความดีสามารถเอาชนะความชั่วร้ายได้เสมอ หากเรายึดมั่นแต่สิ่งที่ดีงาม และไม่ยอมให้ความพ่ายแพ้กลืนกิน เรื่องราวของมกรคายนาค จึงถูกนำมาทำเป็นรูปปั้น ประดับที่หัวบันไดทางเข้าประตูโบสถ์ตามวัดต่างๆ เพื่อเตือนให้มนุษย์ทำแต่สิ่งดีงาม ปล่อยวางความชั่วร้ายก่อนเข้าโบสถ์